โอ้ย
เออ เออ
ยายปวดหลังยายปวดหลังจังเลยอ่ะ
โอ
โอ้ปว้ดหลังเหรอกิน
โอ้ย
ขี้เกียจเดิน
น้ำยานี่หน่อยไหมนี่มันมีน้ำยายาดองฉันเพิ่งทำมาให้นะนี่ทุกคนตื่นขึ้นมาเร็ว
อุ๊ย
ไหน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 
ไหน ไหน
นี่วันนี้คุณหมอบอกว่าให้เรากินยาดองได้นะ
ฉันขอสักเป๊กหนึ่งแล้วกันนะ
ไหนยาดองไหนอ่ะ
นี่ไงยาดองนี่
โอ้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 
โอ้ย พี่กินไก่มัน
ว้ายพี่กิตกลายเป็นยาดอง
พวกนายนี่วุ่นวายจริงๆวุ่นวายจริงๆโอ้นี่มีเศษซากของตากิดอยู่ตรงนี้ด้วย
โอ้ย โอ้
หวัดดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านพักคนชราของฉันเองนะฉันคือหัวหน้าคนชราที่นี่
หวัดดี
หวัดดีหวัดดีเป็นหัวหน้าเพราะอะไรอ่ะเพราะแก่สุด
ฉันเป็นหัวหน้าเพราะฉันฆ่าคนที่ถามแบบนี้ไงล่ะ
อ้ายอย่าเอา
อะไรอะอะไรตบเองกระเด็นเองคืออะไร
เน่เน่หัวหน้า หัวหน้าหัวหน้ามาทางนี้สิหัวหน้า
ไม่ใช่
น่าเกลียดจริงๆเอ้ยตื่นเช้าขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวฉันทำอาหารให้พวกนายกินนะอยากกินอะไรกันบอกมาสิ
ระวังที่ตู้เย็นระวังตู้เย็นอ่ะ
อ้าว
อ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าวตู้เย็นมีอะไรทำไมฉันกลายเป็นแบบนี้
อยากกินต้มเล้งอยากกินต้มเล้ง
ตู้เย็นมีพิษ เดี๋ยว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 
ไม่ใช่เราอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปใกล้ตู้เย็นตู้เย็นมันช็อต
ทำไมอ่ะ
ทำไมตู้เย็นมีอะไร
ตู้ เย็นอ๋อ
โอ๊ย
อะไรอะ
ตู้เย็นมัน
เหมือนรีรัน
อะไรอะ
มีกุ้ง
อ๋
มันมีปูปิรัน
ตัวใหญ่เลย
อ
ย่าเดี๋ยวฉันจะลองคุยกับมันดูนะเผื่อว่ามันจะเป็นมิตรกับฉันมากกว่านี้
โอ้
อยากกินปลากันไหมยายจะจับปลาให้กิน
เฮ้ยเอาจับมาเลยจับ
เอาครับเอา
อ้
มาเลย
ครับ
อ
โอ้
โอ้โห
บ้านพักคนชราเลี้ยงปีรัญญาด้วย
เอ้ยจุ๊บแจง
โอ้โห
เออ
เซ็กซี่มากเป็นผู้หนุ่ม
ว้าย ว้ายตาแก่
Jubjang ยา Jubjang ยา
ว้า ย
อุ้ยอุ้ย น้ำมันแรง
คุณเป็น น้ำ น้ำแรงกันจริงๆ ทำไมคุณโอ้ย
อีเปลือยหนังเหี่ยว
คุณมาสวีทวีวีอะไรกันแถวนี้กันเนี่ยฮะ
เออตากิดมาเร็วสวีวีวีหน่อย
อุ้ย ว้ายกูจัดมากกูจัด
ไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้ว
โอ้ my
เฮ้ยเขา
ออก
god
ปล่อยเรา
ไปเลยนะไอ้
พวกมัน
แล้ว
พวกคนแก่บ้าออกไปเลย
โอ้ไม่โอ้โห
โอ้ my god พวกเราโดนขับไล่ออกจากที่นี่แล้ว
ว้าย
ยาฮ
ทำไมหน้าบ้านคุณจรามีรถจอดอยู่เต็มไปหมดเลยล่ะ
ู นั่นน่ะสิ
อันนี้มันรถคว่ำ
ทุกคนทุกคน
เอ้ยเอ้ยอย่านะมันน้ำที่ฉันกดมานะ
ทุกคน ฉันปวดฉี่ไม่มีห้องน้ำเหรอ ฉันฉี่แล้วนะ
อุ้ยตรงนี้เลยเหรอ
โอ้ my god
ตรงนี้เลยเหรอ
Jubjang
โอ้เหลืองมาก
Jubjang ไม่ควรทำแบบนี้มานี่เลยให้พ่อเบิร์ดกระโหลกสักที
ว้าฉันปวดฉันปวด
โอ้
โอ้ย
เอ๊ะทำไมเคบับชิ้นนั้นมันคล้ายๆเนื้อของพวกเราเลย
มันอาจจะใช้เนื้อมนุษย์ทำก็ได้นี่ลุงขอเคบับชามหนึ่งเขาขายเป็นชิ้นเราเอาชามอะไรเราไอ้ปางเข้าไปขโมยเลยขโมยเลย
ที่มันเริ่มเลย
เออเอามาเอามาเอามา
เอ้ย
เอามา
ขโมยเลยใช่ไหม ได้ได้ได้
ขโมยเคบับขโมยเคบับ
เฮ้ยอย่าขโมยของอย่าขโมยของไม่เป็นไรไม่เป็นไรทางนี้จัดการเอง เบิร์ดเบิร์ดเบิ
ตัด
ตบตบ
ร์ดเบิร์ด
เออเอามาเอามาเอามาเอาขึ้นมาเอาออกมา
แล้วโอ๊ยจะโดนโอ๊ยจะโดนแล้วเอาจะโดนอะไรปัดโอ๊ย
นี่ฉันรู้แล้วฉันต้องเต้นยั่วยวน
ข้างบนเป็นพัดลม
เต้นยั่วยวนเต้นยั่วยวน นี่ลุงออกมาแล้วลุงออกมาแล้ว
ฉันได้แล้วฉันได้แล้ว
โอ้โอ้
ไอ้ลุงลุงเอาลุงเอาเหรอลุง
โอ้ เฮ้ยลุงมันตามลุงมันตาม
เออจัดไปจัดไปจัดไป
มันตามฉัน
เอาไป ใช้ขาตัวเองเป็นประโยชน์
ตบตูดตบตูด
ฆ่ามันฆ่ามัน
อ๊ะ
เอา
ตบตูด
เฮ้ยเฮ้ย
โดนรถชนเอาโดนรถชน
เฮ้ยเอาลุงล่อลุงไปตรงรถล่อลุงไปตรงรถเร็วเร็ว
เอา
นี่
เร็ว
ต้องเต้นต้องเต้นต้องเต้นล่อ
ลุงมา
นี่
ต้อง
ลุง
ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่ลาลาลิลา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 ลิลาลามันนี่มันนี่ลุงลุงมันนี่มา
เต้นล่อ มา เฮ้ย
มันนี่มา
ทุกคน ดูหน้าปังดิดูหน้าปังดิ
ทำไมอะ
ทำไม
มีตาถลนออกมาด้วย
เฮ้ยตาถลนไม่ว่าหรอกนายต้องดูสิ่งนี้นี่คือนวัตกรรมใหม่
<laughs> เฮ้ย
เอ้ยไอรอนแมน
ไปก่อนนะเพื่อน
อยากเห็นคนแก่บินได้
เห็นไหมคนก่อสร้างคนนี้ข้างบนเขาไฟช็อตอยู่นายต้องปิดวาล์วให้เขา
ไหน โอ้เราควรจะต้องทำความดีบ้างในเมื่อเราแก่แล้ว
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอ้า
อ้าว
ไอ้
หาย
ยายปางฆ่าคน
ไม่ใช่มันเขาเป็นนักมายากล
เฮ้ยทำไมเขาหายไปเดี๋ยวฉันเข้าไปช่วยเขาเองเฮ้ยไปไกลบ้างไปไกลบ้างฮะ
โอเคโอเค ไอ้นุ่ม
มาดิ
โอ้ตาย
ไอ้นุ่ม
เดี๋ยวฉันเข้าไปช่วยไปไกลบ้างฮะ
เลย
เออ
โอ๊ยอ๋อเข้าใจแล้ว
เอาพี่แป้งพี่แป้งเป็นไรเปล่าพี่แป้งอ้าว
เออ คือลูกโป่ง
ถึงแม้ว่าเราจะรู้จุดจบอยู่แล้ว
เราไปเที่ยวที่อื่นกันดีกว่าแถวนี้จะมีที่สำหรับ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยยายแป้งยายแป้ง
โจ๊ะนะ ว่าไง
เรามีที่ดีๆที่หนึ่งเป็นที่ที่แบบ
เฮ้ยพาเราไปพา
ที่ไหน
ว่า
ที่เดียวเองเหรอ
เราไป
หนุ่มเยอะมาก
อุ้ยขอแบบว่าหนุ่มๆร่ำบึกกันนะไปพาไปเลย
เนื้อแน่นๆเลยพี่กิต
ฮะ
ไปเร็วพาไปหาหนุ่มๆโอ๊ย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 นี่ไงนี่ไง
วู้
ทุกคนทุกคนมาดู
ฟื
ยังไงครับ
เออ นี่ตอนนี้เราเห็นผู้ชายคนนึงน่ารักมากเลยเดี๋ยวเราขอจีบแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ยเธอกินไอติมหน่อยได้ไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อหนุ่มไม่ทราบว่าสนใจจะไปเที่ยวกับพี่สาวไหมคะ
โอ้โห สาวมากมั้ง
ไม่ไปเหรอ
สาวมากมั้งหัว
อายะ
เรา
งอกขนาดนั้นสาวมากมั้ง
ไปแล้วไปแล้ว
นี่มันอยู่ในยุคไหนนี่มันอยู่ในยุคโบราณแล้วลากหัวกลับบ้านแบบนี้ฮะโอ้ยทุบหินนะเนี่ย
ทุบหัว ทุบหัวลากกลับบ้าน
โว้โว้รองเท้ารองเท้าโอ้ยฉันรู้แล้วรองเท้านี่เอาไว้ใช้ทำอะไรพี่กิต
โอ้ ทำไรทำไรอ่ะ โอ้
ฟาดหน้าเพื่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดังแฟบเลยอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อย่านะ อย่านะฉัน
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยมีครูต่อยมวยอยู่ตรงนั้นฉันจะวัดฝีมือกับเขาด้วยพลังแห่งรองเท้า
อ้า ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยไอ้ป้ามันเป็นบ้าคลั่ง
อย่า
ตาแป้งแป้งช่วยด้วย
อย่าตีหัวฉัน
ได้เลยได้เลยปังนี่นะแปะด้วยรองเท้า โอ๊ย
เอ๊ะ
โอ๊ย รองเท้าทำแขนฉันหลุดรองเท้าทำแขนฉันหลุด
อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ พ่อหนุ่ม
อุ้ยพ่อหนุ่ม
พ่อหนุ่มโอ้โหบึก้มาก
โอ ยหนุ่มหล่อพ่อรวย
อุ้ยเดี๋ยวฉันจะเต้นยั่วยวนเขาซะหน่อยนะโอ้เย่
นั่นโอ้ยเย่แล้วเหรอ
<laughs>
เฮ้ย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 มันทำเพื่อนเราอ่ะเพื่อนเฮ้ยชมรมคนแก่ทำเพื่อนเราออกมาเลยปะล่ะ
เอาเลยปะ เอาเลยปะล่ะ
เมื่อกี้
นี่นะ
นะ
ว้ายจุ๊บแจงระวังจุ๊บแจงระวัง
โอ๊ย
อุ้ยเขาดุมากอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยพี่กิตเล่นของใหญ่เลยเหรอโหแล้วปืนมันใหญ่ขนาดนั้น
ปืนอย่างใหญ่
โอ้โอ้โอ้ยปืนมันใหญ่ขนาดนั้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไอ้ผู้หญิงนี่มันก็ซ่าว่ะเพื่อน
คนไหนอะ
ได้ได้ดีได้ดีได้เลย
ไอ้นี่มันก็ซ่าเหมือนกัน ปางต่อยมันต่อยมันต่อยมันเออ่
นี่แน มาดิมา
ไอ้
ไหน
โอ้
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยเฮ้ยคนแก่ที่นี่มันบ้าไปแล้ว
ต่อยมันต่อยมัน
อืม
ต่อยมัน
เออยิงมันเออ
คนแก่สวิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อนฉันมีอะไรมานำเหนอมันเป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุด
มันน่าเล่นซะเหลือเกิน ทำไม มีอะไรเหรอ รู้ได้ยังไงว่าดี
ว้าว
นี่นี่นี่มันอยู่ในร้านนี้อ่ะแล้วร้านนี้มันเข้ายังไงอ่ะ
มันต้องขึ้นไปเปิดสวิตช์ข้างบนเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยพี่กิตขึ้นไปเปิดแล้ว
เฮ้ยปลดแล้วปลดแล้ว วู
อู้
้
อู้พี่กิตสุดยอ้ด
โอ ยโอ้ย
นี่มันอะไรกัน่เนี่
นี มันมี
นี่นี่นี่
ย
ปืนเขาเขียนว่าปืนเด็กเล่นอ้าวอ้าวปากไว้
ปืนมันใช้อย่างนี้
ว้
<laughs>
าช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วย
อ๋อเอาดิเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ
<laughs>
เดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วย
ถ้าจะลอย ถ้าจะลอยก็ลอยกันให้หมดเลยลอยกันให้หมด
เดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วย
ช่วยด้วยฉันลอย ฉันลอยสูงมากโอ้ผ้าถุงฉันเปิด
เอ้า ยายแจ้งยายแจ้ง
จุ๊บแจงลงมา
ไปไกล เอลบี
ลงมาก่อน
ฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วย
บ้านให้อภัยแล้วลงมาก่อน
โอ้ยเสียวท้อง
อยู่ไหนกันเนี่ยเอา
แขนฉันหลุดหมดแล้ว
ไปเลยน้องด้วยความรักไปแล้ว
โอ้โห
หมุนติ้ว
โอ้ยฝากลูกเมียข้าด้วยเอ้าเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันค้างดูดิมันค้างอยู่ข้างบน
ค้างอยู่ข้างบน
เอา
ว้าย ลาก่อนเพื่อน น่าจะอยู่บนนั้นตลอดกาลเฮ้ยมันมีเป็ดด้วยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่แจง
ฮะ
เนี่ย
มีผู้ชายโป๊
ว้าว
ผู้ชายโป๊
อู้
เฮ้ย
เอาเขาลอยดิเอาเขาลอยดิ
โอ้ยนี่มันยากูซ่านี่มันยากูซ่า
จัดการมันเออว้าย
มี
อยากจ้า
เห็นก้นเลยเห็นก้น
นี่ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เอ้า
เอา
เอาหาย
เขา
อุ้ย
ยากูซ่าหายตัว
ตายเลย
แตก
ฉันพร้อมที่จะขึ้นไปบนจระเข้
ไปเอาไป
อ้า
โดนจระเข้กัด
มัน
โดนจระเข้กัดตาย
จระเข้ปัก
ช่วยด้วย
เอาใหม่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 เดี๋ยวฉันขอเกี่ยวก่อนฉันขอเกี่ยว
ช่วยเอาฉันขึ้นไป หมาเราเกี่ยวกันแล้ว
ฉันเกี่ยวแล้วฉันเกี่ยวแล้วเอาเลยลอยเลยวิฮี
อ้า
วิฮี
โอ้โห
ไปไหนเขาไปไหนกัน
ไปไหนกันเนี่ยไปไหนกันเนี่ย
เออมันไม่หย หยุดไม่หยุด
ช่วยด้วย
ฉันไม่เอาจระเข้ฉันเอาเป็ด
นายเกาะเป็ดไปนะ
ขอให้เป็ดได้ร่องรอย
ไปขอกอดด้วยขอกอดด้วยฉันไปด้วยฉันไม่เอาจระเข้แล้ว
ไป เกาะเป็ด
เออฉันก็ไปด้วย
มาขึ้นไปเกาะเป็ด
โอเค
แป๊บ
กัน
ฉันขอ
นึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มาพวกเราวันนี้เราจะไปสู่ดาวอังคารกัน
ไปเลย
ลาก่อ
วู้ฮู้
น
ลาก่อนทุกคน
เอ้ยมันหนักเว้ ย
ว้าย
นี่มันสระว่ายน้ำหรือว่าเครื่องซักผ้ามันหมุนไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
จะอ้วกจะอ้วกเออ
จะอ้วกจะอ้วก
ฉันปล่อยไม่ไหวไม่ไหว
เพราะมันแรงเกินไปสำหรับคนวัย82อย่างเรา
ขอโทษทีนะ
ไป
ขอโทษทีนะ นายเอาหัวใจใส่หัวฉันเอาแล้วฉันบินไปกับเป็ด
ลาก่อน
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 ไปขึ้นมา
ว้ายฉันไปด้วย
ลาก่อนทุกคน
โอ๊ ยเหือเหือ
ยังไม่ลงเลย
โอ้
เฮ้ย
ทุกคนฉันเจอศพยากุซ่าแล้ว มันเผยตัวแล้วยากุซ่า
โอ้โอ้ฉันเสียวท้องเออ
ทุกคน